สวัสดีค่ะ พบกับแมงปออีกแล้วนะคะ ในช่องซัมบายดีมีเฮงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแมงปอก็จะมีหวยลาวนะคะ ของวัน จันทร์ไอ้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ค่ะเราจะมาดูตัวเลขกันนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าปอเจ็บคอนะคะ ไม่สบายก็เลย มีอาการ แบบนี้เล็กน้อยนะคะ เสียงจะฟังแบบอู้อี้หน่อยนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามพูดให้เสียงดังไว้นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวเด่นนะคะ ปอให้สองนะคะ และห้านะคะ สองและห้านะคะ ตัวเจาะก็มี สอง แปด อย่าเอาเรียงตั้งแต่ตัวเล็กก่อนนะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็สามแปดนะคะ แล้วก็ขอ มีตัวแถมอีกตัวหนึ่งก็คือสาม อ่า ขอเป็นสามสี่นะคะ กับ สามสี่กับ อ่า สี่ศูนย์แล้วกันนะคะ สามสี่กับสี่ศูนย์เนาะ เป็นตัวกันนะคะ ค่ะตัวเลขของเราวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าชอบเลขตัวไหนก็ลองนำไปเสี่ยงดวงกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกันทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมงปอนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะคะ โควิดก็เริ่มจะประชิดตัวเราเป็นโรคที่เรามองไม่เห็นนะคะ ไม่เหมือนพวกไข้หวัดไข้อะไรนะคะ เรายังมีไอยังมีจามยังมีตัวร้อนเนาะ เดี๋ยวนี้โควิดไม่ไอไม่จามไม่ตัวร้อนแล้วนะคะ เริ่มไม่แสดงอาการแล้ว ยังไงก็ หมั่นล้างมือแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีเฮงกันทุกๆคนนะคะ สบายดีมีเฮงสวัสดีค่ะ